สวัสดีค่ะ พบกับฝนที่ myhome-mag.com นะคะ และสำหรับคนที่ไม่ว่าจะอยากซ่อมพื้นบ้านหลังน้ำท่วมนะคะ หรืออยากเปลี่ยนบรรยากาศภายในบ้าน วันนี้ฝนมีวัสดุปูพื้นมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือกระเบื้องไวนิลนั่นเองค่ะ รับรองว่างานนี้นะคะ ใช้การได้ง่ายนะคะ ทุกคนสามารถปูเองได้แน่นอนเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราต้องนำเอาไวนิลบอร์ดพวกนี้นะคะ มาไว้ในห้องหรือว่าพื้นที่ที่ต้องการจะติดก่อนนะคะ เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เพื่อปรับอุณหภูมิของแผ่นกระเบื้องให้พอดีกับอุณหภูมิของพื้นที่นะคะ ระหว่างที่รอนี่นะคะ เราก็จะทำความสะอาดพื้นที่ค่ะ แล้วก็มาร์กจุดที่เราจะติดกระเบื้องกันค่ะ ค่ะหลังจากลองวางคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าเราจะใช้ส่วนนี้ในการปูพื้นนะคะ ก็ฝนก็จะมาร์กจุดเพื่อเอาไว้ทากาวเฉพาะส่วนที่เราจะปูกระเบื้องใหม่นะคะ แต่สำหรับใครที่จะปูกระเบื้องทั้งห้องนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาร์กเอาไว้ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการทากาวแล้วนะคะสำหรับกาวที่ฝนเลือกใช้ครั้งนี้นะคะ เป็นกาวเฉพาะสำหรับกระเบื้องยางหรือว่ากระเบื้องไวนิลค่ะเราก็จะใช้คู่กับแปรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำเกียงหวีมาทำให้เป็นร่องอีกทีหนึ่งค่ะ
Como si fuera esta noche la última vez.
จับด้านนี้นะคะ แล้วก็ จริงๆสร้างร่องปกติก็ขูดมาก็เป็นร่องแล้วค่ะ แต่ว่าแบบที่ช่างนิยมทำนะคะ ช่างจะนิยมทำให้เป็นเส้นโค้งค่ะ
Tengo miedo perderte, perderte después.
เรียบร้อยนะคะสำหรับการเตรียมพื้นที่ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ โดยใช้เกียงหวีแล้วก็กาวค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้กาวเริ่มแห้งนะคะ สังเกตได้จากกาวที่ถ้าใช้สีขาวแบบนี้นะคะ พอกาวเริ่มเป็นสีใสๆแล้วเราก็จะติดได้ค่ะ หรือว่าถ้าใช้กาวยางหรือกาวสีเหลืองนะคะ ก็ต้องรอให้แข็งตัวอีกประมาณ 5-10 นาทีค่ะ โอเคค่ะ เมื่อมีลักษณะเป็นใสๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็เหมาะที่จะติดเอากระเบื้องไวนิลลงไปแล้วค่ะ แต่สำหรับตรงที่ยังดูเป็นเหลวๆอยู่นะคะ เวลาที่ติดกระเบื้องลงไปเนี่ย อาจจะมีซึมขึ้นมาบนขอบกระเบื้องบ้างค่ะ เราก็จะต้องเช็ดออกนะคะ ค่ะ ก็จะเริ่มติดแผ่นแรกนะคะ พยายามติดแผ่นแรกตรงที่เป็นผนังนะคะ หรือว่าเป็นขอบค่ะ จะทำให้เรากะระดับของมันได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆต่อแผ่นนะคะ ใช้วิธีการเดียวกับเวลาเราติดสติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆนะคะ ก็คือทำให้มันโค้งค่ะ แล้วค่อยๆรีดจากด้านขอบนะคะ เข้ามาอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับแผ่นนี้ฝนจะติดสับหว่างกันนะคะ เพื่อให้รอยต่อมันไม่ต่อกันเป็นเส้นเดียวแบบนี้ค่ะทีนี้เราก็จะปูส่วนนี้นะคะ อย่างที่ฝนบอกไปค่ะว่า กระเบื้องไวนิลตัดง่ายนะคะ ก็ใช้คัตเตอร์กรีดลงไปเบาๆนะคะ พอกรีดเป็นรอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็หักเบาๆก็ได้แล้วค่ะ ถ้ามีร่องรอยนะคะ ที่ดูไม่เรียบร้อยเราก็ยังสามารถใช้คัตเตอร์ตกแต่งได้อีกเช่นกันค่ะ
Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después.
สำหรับผู้ที่ต้องการจะปูพื้นกระเบื้องไวนิลที่บ้านนะคะ หลังน้ำท่วมควรจะทำความสะอาดแล้วก็รอให้พื้นแห้งสนิทก่อนค่ะ จึงจะติดตั้งเพื่อความคงทนของกระเบื้องนะคะ ระยะเวลาที่รอให้พื้นแห้งอาจใช้เวลายาวนานถึง 3 เดือน แต่การเปิดประตูและหน้าต่างทุกบานนะคะ เพื่อระบายอากาศจะช่วยร่นระยะเวลาได้ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการปูพื้นกระเบื้องไวนิลค่ะง่ายมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากหาอะไรมาเปลี่ยนบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ก็น่าจะลองนำมาติดที่พื้นบ้านของคุณดูเหมือนกันค่ะ ครั้งนี้นะคะขอขอบคุณพื้นกระเบื้องไวนิลสวยๆนะคะ จาก The Horizon ค่ะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะฝนจะพาไปพบกับไอเดียการตกแต่งบ้านอะไรอีกอย่าลืมติดตามได้ใน myhome-mag.com นะคะ ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ